To the Academy, this is insane. And I truly, sincerely wish that the prize tonight was to get to work with my fellow nominees. I'm so in awe of you.
Natalie Portman นักแสดงสาวสวยชาวอิสราเอลอเมริกันวัย 40 ปี ผู้ที่มีผลงานการแสดงมาอย่างมากมายตั้งแต่เด็ก ด้วยความสวยและความสามารถในการแสดงของเธอ เธอจึงได้รับบทบาทที่สำคัญมากมายในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ไม่ว่าจะเป็น Star Wars ไตรภาคต้น ทอเทพเจ้าสายฟ้า ภาค 1 และภาค 2 Black Swan ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เหล่านี้สร้างชื่อเสียงให้กับเธออย่างล้นหลาม และนอกจากหนังฟอร์มยักษ์เหล่านี้แล้ว นาตาลียังได้ฝากผลงานดีๆไว้ให้เราดูอีกมากมาย ZAX Studio Presents 10 หนังน่าดูของ Natalie Portman ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วมาเรามาโบ๊ะบะกัน จะกิ๊กหรือกักก็รักซะแล้ว เรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในวัยหนุ่มวัยสาว เมื่อคุณหมอสาวเอมม่าและหนุ่มหล่อมากเสน่ห์อดัม มีฐานะเป็นเพื่อนสนิทที่คบกันมานาน แต่พวกเขากลับมีความสัมพันธ์ทางกายกัน พูดง่ายๆก็คือเขามีเซ็กกันนั่นแหละครับ โดยทั้งคู่ตกลงกันว่าจะไม่ผูกมัด หมายความว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ที่ใจอยากจะทำ ทำเมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากและเงียนในทุกที่ที่พวกเขาต้องการ ตราบใดที่พวกเขาไม่ตกหลุมรักกัน ความสัมพันธ์นี้ก็จะยังคงอยู่ จะกิ๊กหรือกักก็รักซะแล้วเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ครับ นำแสดงโดยแอตตัน คุชเชอร์และนาตาลี พอร์ตแมน ในเรื่องนี้นาตาลี พอร์ตแมนรับบทเป็นคุณหมอเอมมา คุณหมอสาวสวยที่เมื่อเธอมีอารมณ์ เธอก็จะนัดเพื่อนชายของเธอนั้นมาจิจะกัน โอ้ my นาตาลี ผมละชอบนาตาลี พอร์ตแมนเรื่องนี้มากๆครับ เธอมีความน่ารักสวย แถมบางครั้งดูเซ็กซี่อีกด้วย Closer ขอหยุดไฟรักไว้ที่เธอ เรื่องราวของคนแปลกหน้า 4 คนคือ ช่างภาพสาวพราวเสน่ห์ นักเขียนหนุ่มไฟแรง สาวเซ็กซี่อารมณ์ลึกลับ และแพทย์หนุ่มสุดหล่อ ที่พวกเขาโคจรมาพบกันโดยบังเอิญ และตกหลุมรักกันโดยทันที การทรยศ การหักหลัง และการแก้แค้นสุดร้ายกาจเพื่อให้ได้มาซึ่งรักแท้ของคนทั้ง 4 คนจึงเริ่มขึ้น Closer เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยจูเลีย โรเบิร์ต จูด ลอว์ นาตาลี พอร์ตแมน และไคลโอเว่น ในเรื่องนี้นาตาลี พอร์ตแมนรับบทเป็นอลิส สาวสวยสุดเซ็กซี่ที่พวกเราเห็นแล้วต้องยืนตัวงอกันเป็นแถวเลยทีเดียวครับ ถ้าใครอยากเห็นความเซ็กซี่ของนาตาลี พอร์ตแมนแล้วก็ต้องไม่พลาดเรื่องนี้อย่างแรงเลยครับ เธอเซ็กซี่มากๆ แถมผมของเธอเนี่ยเปลี่ยนสีบ่อยสุดๆครับ แจ็คกี้ ม่ายหมายเลขหนึ่ง ภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของแจ็คเกลีน เคนเนดี อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งผู้โด่งดัง และเป็นที่รักของชาวอเมริกัน โดยในเรื่องนี้จะโฟกัสช่วง 4 วันหลังจากเหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี เรื่องราวได้เผยให้เห็นถึงความโศกเศร้าครั้งใหญ่หลวงของแจ็คกี้ ที่เธอได้เสียสามีคู่ชีวิต หรือเสาหลักของครอบครัวไป แล้วเธอจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงกันนะ แจ็คกี้เป็นหนังแนวดราม่าชีวประวัติ นำแสดงโดย Natalie Portman Natalie Portman คือผู้ที่แบกหนังเรื่องนี้ไว้ได้อย่างทรงพลังครับ ถึงขนาดที่ว่าได้เข้าชิงออสการ์กันเลยทีเดียว การแสดงของเธอนั้นช่างสุดยอดจริงๆว้าฮ่าฮ่าฮ่า V for Vendetta เพชฌฆาตหน้ากากพญายม เรื่องราวเสียดสีสังคมที่เกิดขึ้นในกรุงลอนดอน ซึ่งเป็นสังคมดิสโทเปียในอนาคตอันใกล้ วีผู้เป็นนักสู้เพื่อเสรีภาพ ผู้กล้าหาญและมีบารมี เขาคือผู้ที่พยายามจุดชนวนการปฏิวัติต่อระบบฟาสซิสต์อันโหดร้ายที่กดขี่ประเทศ V for Vendetta เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นตื่นเต้นบวกกับการเสียดสีสังคมและการเมือง ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยเจมส์แม็กเทียส แสดงนำโดยอดัม ซุสเลอร์ Natalie Portman Natalie Portman แสดงเป็นอีวี เด็กหญิงชนชั้นกรรมกรที่รู้ภารกิจของวี ในเรื่องนี้ Natalie Portman ต้องโดนตัดผมสั้นแบบไม่ห่วงสวยกันเลยทีเดียวครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงการแสดงของเธอก็ยังดีงามอยู่เสมอเหมือนเดิม นี่แหละที่เขาเรียกว่ามืออาชีพ ในหนังเรื่องนี้นาตาลี พอร์ตแมนสวยมากๆครับ ตั้งแต่เปิดเรื่องมายันโดนโกนหัวก็ยังสวยอยู่ดี เป็นผู้หญิงที่โกนหัวแล้วก็ยังดูสวยอยู่เหมือนเดิมครับ สุดยอดจริงๆผู้หญิงคนนี้ Your Highness ศึกเทพนิยายเจ้าชายพันเพี้ยน ในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมา เรื่องราวความกล้าหาญมักเป็นเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับอัศวินรูปงามผู้กล้าหาญช่วยเหลือหญิงสาวสวย สังหารมังกร และพิชิตคนชั่ว แต่นี่คือเรื่องราวของเจ้าชายที่โคตรกระจอก นี่คือเรื่องราวของเจ้าชายสองพี่น้องที่ต้องบากบั่นออกปฏิบัติภารกิจอันแสนกล้าหาญเพื่อช่วยเมียของเจ้าชายคนโต พวกเขาต้องช่วยเธอก่อนที่เธอจะถูกพ่อมดร้ายบะบะอบะบะ Your Highness เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีบวกคอมเมดี้ครับ เป็นหนังแนวตลกเพี้ยนๆที่ไม่ต้องถามถึงความสมเหตุสมผลของหนังเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะมันไม่มีเลย หนังเรื่องนี้นำแสดงโดยแดนนี่ แม็กไบรด์ เจมส์ ฟรังโก และนาตาลี พอร์ตแมน นักแสดงสาวๆในเรื่องนี้งานดีมากๆครับ ดึงดูดสุดๆเลย ส่วน Natalie Portman รับบทเป็นอิซาเบล นักสู้สาวสวยผู้ที่มาร่วมผจญภัยไปกับเหล่าเจ้าชาย งานนี้เธอจะเก่งกาจแค่ไหน และเธอจะได้คู่กับใครนะ ความสวยของเธอช่างเด่นกว่าความฮาซะอีกครับ ว้าฮ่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 า Brother เรื่องราวของสองพี่น้องคู่หนึ่งที่ชะตาพลิกผันให้ต้องมาผิดใจกัน เมื่อแซมต้องไปปฏิบัติหน้าที่ทางทหารในอัฟกานิสถาน แต่เขาได้หายตัวไปทำให้เมียและน้องชายคิดว่าเขาได้ตายไปแล้ว ด้วยช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวและอ้างว้าง ทอมมี่และเมียพี่ชายของเขาเริ่มมีใจให้กันและกัน แต่แล้วแซมเสือกกลับมาบ้านซะงั้น แถมแซมดูเปลี่ยนไปอีกเหมือนเป็นคนละคนเลยครับ นี่คือเรื่องราวของสองชายหนึ่งหญิงที่ต้องมาเคลียร์ใจกัน แม่จะเคลียร์ใจกันได้ไหมเนี่ย Brother นำแสดงโดยเจค จิลเลนฮาน โทบี้ แม็กไกวร์ และนาตาลี พอร์ตแมน Brother เป็นภาพยนตร์แนวดราม่า โดยนาตาลี พอร์ตแมนรับบทเป็นเมียของแซม ที่เผลอไปมีใจให้กับน้องผัวของตัวเอง เป็นเหตุทำให้พี่น้องต้องผิดใจกัน นี่สินะอานุภาพของ Jane Got a Gun เจน ปืนโหด เรื่องราวของเจนแฮมมอนด์ที่พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกสาวของเธอและบิลสามีของเธอ แต่เมื่อรู้ว่าจอห์นบิชอปหัวหน้าแก๊งอันธพาลและพรรคพวกกำลังไล่ล่าสามีของเธอและตัวเธอ เธอจึงหันหน้าไปพึ่งแดน อดีตคนรักของเธอเพื่อต่อกรกับแก๊งทรชนสุดอำมหิตนี้ให้ได้ Jane Got a Gun เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่า ในหนังเรื่องนี้เราจะได้กลิ่นอายแบบยุคคาวบอย แต่ฉากแอคชั่นไม่ถึงกับระเบิดตูมตามมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำให้ดูสนุกใช้ได้เลย เรื่องนี้เราจะได้เห็น Natalie Portman ถือปืนลูกซองด้วยนะ ผมละอย่างชอบหนังเรื่องนี้เลย ผัวโดนยิง เลยไปตามผัวเก่ามาช่วยแม่ สุดท้ายแล้วเธอจะได้กับผัวเก่าไหมเนี่ย Black Swan เรื่องราวของนักบัลเล่ต์หญิงที่อยู่คณะบัลเล่ต์ในนิวยอร์ก เธอมีชีวิตตามที่ปฏิญาณตนเอาไว้ว่าจะใช้ชีวิตกับการเต้นรำอย่างเต็มที่ เธออยู่กับเอลิก้าแม่ของเธอผู้เคยเป็นนักบัลเล่ต์และเป็นผู้กระตือรือร้นสนับสนุนเป้าหมายด้านอาชีพของลูกสาว เมื่อผู้กำกับบัลเล่ต์ตัดสินใจเปลี่ยนนักบัลเล่ต์ตัวชูโรงใหม่สำหรับการเปิดการแสดงของฤดูกาลใหม่ของพวกเขาที่มีชื่อว่า Swan Lake นีน่าเป็นตัวเลือกอันดับแรก แต่นีน่าก็มีคู่แข่งซึ่งเป็นนักเต้นคนใหม่อย่างลิลลี่ ผู้ที่มีความประทับใจในตัวลีลอย สวอนเลคต้องการนักเต้นที่สามารถแสดงทั้ง White Swan ที่มีความไร้เดียงสาและความงาม และ Black Swan ซึ่งเป็นตัวแทนของการหลอกลวงและความหลงใหล นีน่าเหมาะกับบท White Swan อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ลิลลี่ต้องทำตัวให้เหมาะกับ Black Swan เมื่อสองนักเต้นทวีการแข่งขันเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เป็นสัมพันธภาพที่ผิดเพี้ยน นีน่าเริ่มเข้าไปสัมผัสด้านมืดของตัวเธอมากขึ้น พร้อมด้วยความใจร้อนที่เป็นลางร้ายแห่งการทำลายเธอ Black Swan เป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญเชิงจิตวิทยา ที่เรื่องราวเกิดขึ้นในโลกของบัลเล่ต์ในเมืองนิวยอร์ก นำแสดงโดย Natalie Portman ในเรื่องนี้ Natalie Portman รับบทเป็นนีน่า นักบัลเล่ต์ผู้โดดเด่นที่พบว่าตัวเธอเข้าไปพัวพันในความลึกลับซ่อนเงื่อนแห่งการแข่งขัน Black Swan จะสร้างความระทึกขวัญและช่วงเวลาแห่งการเดินทางผ่านจิตที่น่าหวาดผวาของนักบัลเล่ต์สาว เจ้าของตำแหน่งราชินีหงส์จนกลายเป็นสิ่งที่เธอต้องสะพรึงกลัวอย่างขีดสุด Mr. Magorium Wonder Emporium มหัศจรรย์ร้านของเล่นพิลึกโลก ยินดีต้อนรับสู่ร้านของเล่นของมิสเตอร์มาโกเลียมที่ประหลาดมหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นที่สุดในโลก มันคือสุดยอดร้านของเล่นที่ของทุกชิ้นมีชีวิตรวมทั้งตัวร้านเองด้วย ความน่าพิศวงและเหลือเชื่อทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่ทุกวันไม่เคยหยุดหย่อน กระทั่งเมื่อมิสเตอร์มาโกเลียมเจ้าของร้านของเล่นมหัศจรรย์วัย 243 ปี ประกาศยกร้านให้สาวน้อยมอลลี่มาฮานี่ที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง ทันใดนั้นเอง ร้านก็แสดงความเกรี้ยวกราดออกมาทันที และเมื่อเฮนรี่นักบัญชีผู้ไม่เชื่อในความมหัศจรรย์เข้ามาตรวจสอบของเล่น ร้านขายของเล่นที่เคยมีสีสันระยิบระยับก็กลับเปลี่ยนไป ของเล่นในร้านทุกชิ้นกลายเป็นสีเทาและเงียบงัน มีเพียงมอลลี่ เฮนรี่ และความช่วยเหลือของเด็กชายอัจฉริยะ 9 ขวบ เอริกเท่านั้นที่สามารถปลุกร้านนี้ให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งได้ ในหนังเรื่องนี้ Natalie Portman รับบทเป็นมอลลี่มาฮันนี่ สาวสวยนักเปียโนมือสมัครเล่นที่มาสมัครเป็นพนักงานที่ร้านขายของเล่นมหัศจรรย์ แต่ดันได้กลายเป็นเจ้าของร้านแทน ในเรื่องนี้ Natalie Portman ก็สวยแถมน่ารักมากๆครับ เป็นหนังที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูได้ดีเลยทีเดียว แค่เราได้เห็นรอยยิ้มของ Natalie Portman ใจเราก็แทบละลายแล้วครับ วอล์กลักเกิดมาเพื่อร้องเพลง นี่คือเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของเด็กสาวคนหนึ่ง ผู้ไม่เคยมีใครรู้จักแต่กลับโด่งดังไปทั่วประเทศภายในระยะเวลาไม่นาน เธอคือเด็กผู้เอาชีวิตรอดจากคดีสะเทือนขวัญมาได้ เพลงที่เธอแต่งเพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญนั้น ได้รับการถ่ายทอดสดจนเกิดเป็นกระแสไวรัล เมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไป 18 ปี เด็กสาวธรรมดาคนนี้ได้สยายปีกออก กลายเป็นป๊อปสตาร์ระดับโลกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เวลานี้เธอพร้อมแล้วที่จะสร้างตำนานบทใหม่ผ่านคอนเสิร์ตที่เล่าเรื่องชีวิตทั้งหมดของเธอ วอล์กลักเป็นภาพยนตร์แนวดราม่ามิวสิคัลนำแสดงโดย Natalie Portman และจูด ลอว์ ในเรื่องนี้ Natalie Portman รับบทเป็นเซเลส นักร้องสาวผู้กำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ชีวิตเบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมที่แฟนเพลงคาดไม่ถึง ถ้าใครอยากเห็น Natalie Portman แต่งหน้าจัดๆเต็มๆ ทรงผมแปลกๆ เสื้อผ้ามีประกายระยิบระยับ ยืนเต้นยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วก็ต้องดูเรื่องนี้เลยครับ Annihilation แดนทำลายล้าง เรื่องราวของลีน่า นักชีววิทยาหญิงที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับคณะสำรวจที่ต้องออกไปยังดินแดนลึกลับเพื่อตามหาสามีของเธอ หลังจากที่สามีของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในระหว่างปฏิบัติภารกิจลับ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นั่นก็เพราะว่าดินแดนที่พวกเขาจะไปนั้นถูกรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสั่งปิดกั้นไว้ไม่ให้ใครก้าวก่ายเข้าไป พวกเขาต้องพบกับเรื่องราวมากมายสำหรับการผจญภัยครั้งนี้ Annihilation เป็นภาพยนตร์วิทยาศาสตร์แนวระทึกขวัญ กำกับโดยอเล็ก การแลน นำแสดงโดย Natalie Portman เจนนิเฟอร์ เจสันลี จีน่า ลอริเกส ในเรื่องนี้ Natalie Portman รับบทเป็นลีน่า นักชีววิทยาที่ต้องการตามหาผัวของเธอ แหม่เป็นเมียที่ประเสริฐดีแท้ครับ เธอจะตามหาผัวเจอหรือไม่ ต้องไปดูกันเลยครับใน Netflix ทอเทพเจ้าสายฟ้า นาตาลี พอร์ตแมนได้รับบทเป็นเจน ฟอสเตอร์ คนรักของทอ ในภาพยนตร์ทอเทพเจ้าแห่งสายฟ้าถึง 2 เรื่องครับ นั่นก็คือเรื่องทอในปี 2011 และทอ The Dark World ในปี 2013 ครับ เจน ฟอสเตอร์ที่แสดงโดยนาตาลี พอร์ตแมนนั้นช่างดีงามจริงๆครับ เธอดูสวยและทรงพลังสุดๆ ผู้หญิงที่ทำให้เทพเจ้าตกหลุมรักได้ นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆอยู่แล้วครับ ด้วยปัญหาส่วนตัวของเธอหรืออะไรก็แล้วแต่ หลังจาก Thor The Dark World จบ เธอก็ประกาศไม่เล่นหนังของมาเวลอีกต่อไป ทำให้ในทอภาค 3 Thor Ragnarok ไม่มีเจน ฟอสเตอร์อยู่เลยครับ แต่ไม่นานมานี้เองครับที่พวกเราได้รับข่าวดีนั่นก็คือ Natalie Portman จะกลับมารับบทเจน ฟอสเตอร์ในทอภาคที่ 4 Thor Love and Thunder Natalie Portman จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน เธอจะได้ถือค้อนโยเนียหรือไม่ เราก็ต้องคอยดูกันนะครับ ห้ามตายเด็ดขาดนะครับ ตายไม่ได้จริงๆ นาตาลี พอร์ตแมนได้รับบทบาทสำคัญในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ชื่อดังที่ใครหลายๆ คนต่างก็ชื่นชอบ นั่นคือบทบาทแพทเม่ อมิดาลา ราชินีแห่งดาวนาบู และสมาชิกวุฒิสภาสาธารณรัฐกาแล็กติก ในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ไตรภาคต้น แพทเม่ อมิดาลา เป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองที่เป็นที่เคารพอย่างยิ่งคนหนึ่งในกาแล็กซี่ ตลอดชีวิตที่แสนสั้นของเธอนั้น เธอแสดงบทบาทสำคัญทางการเมืองและเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ในสงครามโคลน และเธอนี่แหละครับ คือผู้ที่ทำให้อนาคินสกายวอล์กเกอร์เข้าสู่ด้านมืดอย่างแท้จริง พลังอานุภาพของกีนั้นช่างน่าอัศจรรย์ซะจริงๆ เธอเป็นนางฟ้าเหรอ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ 10 หนังของ Natalie Portman บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Natalie Portman นั้นไม่ได้มีผลงานภาพยนตร์แค่ 10 เรื่องนะครับ เธอมีมากกว่า 20 เรื่องด้วยซ้ำไป เพราะว่าเธอเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆครับทำให้ผลงานของเธอนั้นมีมากมายซะเหลือเกิน จนถึงปัจจุบันนี้เธอมีอายุ 40 ปีแล้ว แต่เธอก็ยังสร้างผลงานมาเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่าหรือผลงานใหม่ของเธอ ผมรับรองได้เลยครับว่าถ้าเป็น Natalie Portman แสดง ภาพยนตร์เรื่องนั้นต้องดีมากๆแน่ๆครับ รับรองเลย สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าเราคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันนะครับ
เสฮ่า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 